ดเด้พี่น้องครับผม
มันบ่ให้มันเห็นกันบ่ซั่นมันมัน
อืม
มันสิหนีบกันค่ะ
ครับอ๋อมันสิบ่ให้มันเห็นกัน มันอยู่บ่อเดียวกันมันสิบ่เห็นกันจากมืออยู่รู้น่ะ
เห็นอยู่ แต่ว่าหนูเอาอิฐมาแล้ว แต่บ่ทันได้ก่อ
โอ้บ่ทันได้ก่อ
สิแยก จ้ะ
กำลังว่าสิแยกแล้ว
สิแยกตัวผู้ตัวแม่เป็นลอกเป็นลอกไว้
โอ้บ่ให้อยู่นำกัน
แม่นค่ะ
ครับนี่เป็น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ เป็นมื้อนี้เป็นคลิปสองเด้อพี่น้องออกเลาะแล้วครับสวนเดียวเข้านี่แหละครับ สวนเก่าสวนเกษตรผสมผสานครับ แต่ว่าคลิปสองนี่สิพามาเบิง หมักหอยเชอรี่ครับเราเลี้ยงหมักหอยเชอรี่พี่น้อง เนี่ยครับเป็นเลี้ยงในโรงเรือนเลยพี่น้อง ก็สิเจาะจงฟันธงไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับมันเลี้ยงจังได๋หมักหอยเชอรี่แต่เก่าตาม ทงไฮ่ทงนามันเต็มซุมื้อนี่มันบ่มีแล้วเด้ครับเพิ่นต้องเรียกกันแล้วซุมื้อเนี่ยครับ โรงเรือนเราก็สิเป็นแคบๆจักหน่อยนะครับนี่ เพราะว่ามันเป็นโรคไก่ตีเก่าเราพะนาพี่น้อง นี่ครับขันมืดจังใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเจ้าของเรากำลังเฮ็ดอีหยังให้มันอยู่บุนี่เอาหน้าหวัดดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับหน้าเราคุ้นๆบ่เฮาแนะนำชื่อใหม่ครับลืมแล้ว
ชื่อแคทค่ะ
ชื่อแคทคือเก่าเนาะครับจากสวนเกษตรผสมผสานเป็นจังใดคือได้มาเลี้ยงบักหอยน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าบักหอยซุมื้อนี้มันก็หายากเด้อค่ะ
โอ้มันหายาก
แม่นนกปากห่างนกอิหยังมันก็กินเบิดแล้วก็ความแห้งแล้ง
ครับ
ในน้ำในบ่อในหยังก็บ่ค่อยเหลือบักหอยเชอรี่ก็
เป็นมัง ครับ เลี้ยงหอยเชอรี่
ค่ะ ตอนแรกเลี้ยงหอยจูบค่ะ
โอ้ตอนแรกเลี้ยงหอยจูบ
แม่น
มันเป็นไดหอยจูบครับมัน
บัดนี้หอยจูบน่ะซื้อมาน่ะแบบเพิ่นสิเอามาออมมาหยังจั่งซี้มันก็เลยเพิ่นคือสิล้างดีมันก็เลยบ่ยัง
โอ้มันบ่ยัง
แต่ว่าลองเลี้ยงเบิ่งบ่บ่หลายค่ะ
ครับ
มันบ่นี่ก็เลยลองเอาหอยเชอรี่มาใส่ไว้
โอ้แต่ว่าหอยจูบก็มีในนี่คือเก่า
มัน ก็มีมีบ่หลายค่ะ
โอ้มันมันกินใบหยังหน้าเขาเอิ้นใบหยังนี่
ใบคะน้าเม็กซิกันผักชูรสหรือว่าไอ้
โอ้ เอิ้นได้หลายชื่อเนาะ
เออหลายๆชื่อค่ะ
นี่แหละครับการเลี้ยงการหนูเลี้ยงมาแต่โดนแล้วตีหน้านี่
หนูเพิ่งหัดเลี้ยงบ่โดนค่ะ เพิ่งเริ่มลงล็อตแรก
เดี๋ยว ล็อตแรกเลย
ค่ะ
ได้จากเดือนแล้วเลี้ยงได้จากเดือนแล้วครับ
ประมาณเดือนสองเดือนค่ะ
โอ้แต่ว่าไข่เต็มเลยบ่ครับ
ไข่ออกเรื่อยๆค่ะ
โอ้มาไข่น้ำเจ้าบ่เลยติไหน
แม่น
เป็นเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เนาะน่าเนาะ
ค่ะ มันดูแลง่าย
นี่ครับ
เวลานั้นเราก็เปลี่ยนน้ำ
โอ้ การดูแลนี่คือต้องเปลี่ยนน้ำเรื่อยติครับ
มันก็กิน เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำเรื่อยค่ะ
จากมือจากมือค่อยเปลี่ยนครับ
แล้วแต่สองสามมื้อก็แล้วแต่เพราะว่า
โอ้
หอยนี่มันหลายหนูอัดไว้หลายก็เลยต้อง
เนี่ย
มันมันขี้เร็ว
โอ้แต่ละบ่อมีจักโตครับเนี่ยแต่ละบ่อนี่
อืมน้ำมันดำเร็ว โอ้เป็นสามสิบสี่สิบ
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับกล้องผมบ่ดีพอได้พี่น้องเห็นเอานี่
ค่ะ สามสิบสี่สิบตัว
โอ้
เพราะว่ามันบ่ทันได้ขยาย
ครับ
หมดเพิ่งเริ่ม
แต่ว่าไข่ย้ำไข่แล้วที่เจ้าไปอย่างหน้าบ่ไข่มันเอาไปขยายพันธุ์
เอาเอามาฟักบ่ฟักต่างหากค่ะ
โอ้บ่อฟักต่างหากเอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อฟักแล้วพี่น้อง
แม่น สิเอามาไว้ไว้ไว้ข้างบนจั่งซี้แกะออกมาค่ะ
โอ้นี่บ่อฟัก เอานี่ครับบ่อฟักพี่น้อง โอ้ไปแกะเอาน้ำบ่อปูนมาไว้อย่างซี่เลย
บ่ฟัก ค่ะ เต็มเลยนะคะ
แล้วมันจากมือครับมันสิฟักเป็นตัวบัดนี้
จากมื้อหือประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ได้บ่
ที่เอามาวางไว้ซื่อๆเนี่ยแล้วมันก็ลงไปจังซี่
เนี่ย ค่ะ
โอ้นี่ครับนั่นโตเป็นไข่หรือเป็นโต
ไข่น้อยโตแล้วจ้ะโตแล้ว
เป็นออกจากไข่แล้ว
มันแตกแล้วมันสิหลุดลงข้างล่าง
อ่านพี่น้องเคยเห็นบ่ครับผมผมก็เคยเห็นนี่ครับ
ค่ะ ถ้าถ้าเราเอาใส่หม่องหม่องจั่งซั้น
ครับ
เวลาเราเปลี่ยนน้ำหอยน้อยมันสิออกไปนำรูนำเวลาน้ำค่ะมันต้องเฮ็ดคัดให้มันเป็นแบบพิเศษเพราะว่าล้วนๆ
โอ้คันเอาไว้ในบ่อแม่มันน่ะ โอ้เนี่ยเบิ่งครับ ป๋าไปได้วิชาการเพาะหอยมาจากไสนะ
ก็เบิ่งใน YouTube แหน่ก็เดาเอาไปแห้น่เฮ็ดหาเรียน
โอ โอ้เอา
รู้เรียนถูกเรียนผิดไปจั่งซี้แหละ
มี มีทั้งเบิดจากบ่อหน้าครับเนี่ยพวกอู้ มีปลาพร้อมดีครับนี่
อันนั้นปลาหางนกยูงเอามากินนั่นมากินลูกน้ำค่ะ
มากินลูกน้ำพร้อม
มันกินบ่บุลูกน้ำก็ได้
<laughs> โอ้หอยนี่มันกินแต่ใบอันนี้อย่างเดียวตีหน้านี่
มันกินอันนี้แล้วก็กินหญ้ากินแต่หอยเชอรี่มันกินทุกอย่างค่ะ
โอ้ กินทุกอย่างที่เป็นใบไม้
แม่น
ใบอันนี้เจ้าก็เก็บในสวนเจ้าเป็นบ่ครับนี่บ่ได้ลงทุนยากเห็นบ่ครับนี่
แม่นค่ะชูรสมีหลาย
แต่ว่าพันธุ์หอยนี่ครับได้ซื้อบ่หรือไปเก็บออกมาแต่อ่าง
พันหอยหน่อยเพิ่นเอามาให้หน่อยเพิ่นร้อยหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหเนี่ยเอา
<laughs> ได้หลายอยู่จ้ะ
เราเลี้ยง
หนูก็สิมาคัดเอาไข่มันจั่งซี้แกะออก
ครับนี่เรากำลังสิขยายพันธุ์ได้พี่น้องเห็นบ่นี่ครับ ในโรงเรียนเราเป็นฟาร์มไก่ตีไก่ชนแต่ก่อนพุ่นเด้
ไก่ชุบ
เราเปลี่ยน
แปรรูป
เปลี่ยนอาชีพใหม่อีกแล้วครับ
มันบ่ work แล้วไก่ตีอะ
ครับเผื่อเบิ่งดูครับเราได้บักหลายบ่อได้พี่น้อง นี่จากบ่อก็น่าเนี่ย
สิบบ่ค่ะ
มีสิบบ่อของก็เริ่มได้ครับนี่เป็นรูปเป็นร่าง
อ๋อแต่เริ่ม ซื้ออิฐมาแล้วแต่บ่ทันมีเวลาก่อบ่ทันมีเวลาให้เพิ่นเฮ็ดให้ค่ะ
โอ้เราสิขยายแล้ว ครับนี่เห็นบ่อครับเราเป็นมือใหม่หัดเพาะเลี้ยงแต่ว่าเราขยายพันธุ์เป็นแล้ว
มือใหม่หัดเพาะ ลองผิดลองถูก
ครับจากการลองผิดลองถูกมา มันเป็นอย่างคือได้เลี้ยงหน้าซุมื้อมันเป็นใดครับหาน้ำทงให้ทงนาบ่มีติ
บ่มีค่ะบ่มี
บ่มีแล้ว
บ่มีหายาก
จุดประสงค์หลักก็คือเลี้ยงขายหรือว่าเลี้ยงไว้ถ้ากินเองเนาะครับนี่
ก็เลี้ยงไว้ กิน ถ้ามีคนซื้อก็คือขายค่ะ
ครับ เพราะว่าบางหอยมันก็
ก็คือเฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยผสม
ครับ
กันไปทุกอย่าง
ชีวิตประจำวันของการเลี้ยงหอยนี่เฮ็ดหยังมันแน่ครับแต่ละมื้อนี่
เพราะว่า นอกจากเปลี่ยนน้ำแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็คือเอาเอาเอาผักผงชูรสมาใส่บ่อไว้แค่นั้นค่ะ
โอ้ ครับเท่านั้นเลย
เท่านั้นเลย
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่มันมีตายบ่ครับมันเป็นตายบ่
ก็มีตายนิดหน่อยก็ประมาณโตสองโตจ้ะ
มันมันรู้สาเหตุบ่ครับมันเกิดจากหยังค่อยตาย
สาเหตุนี่ก็บ่แน่ใจคือกันหรือว่ามันสิเป็นมาจากตั้งแต่เริ่มเอามาก็บ่จัก
โอ้ โอ้มันไข่คันมันเจ็บอยู่ข้างที่ต้องเอามีดไปแกะไว้เลยติครับนี่
มันแกะบ่ออกนะจ๊ะ
โอ้เนี่ยครับเห็นบ่ครับขนาดเรามือใหม่เรายังรู้จักเพาะฟักเป็นแล้วเด้ครับ
เนี่ย บ่แม่นน้อยๆนะมัน
ครับ มันมาออกแม่แพร่ลูกอยู่นำเราหลายแล้วเด้เนาะหน้าแม่นบ่นี่
แม่นค่ะได้ได้ได้หลาย
โตจังโตน้อยๆที่พี่น้องเห็นว่าหั่นแหละครับนี่
จะมีหอยมีปูเลี้ยงปูนาปูนาก็หายากค่ะ
โอ้ ปูก็มีคือกัน
ค่ะ
ปูบ้านเฮาแท้ๆนี่ติครับ
ปูนาอีหลีอีหลอนี่ละโลดอ่ะ
โอ้ส่วนมากมันบ่รอดเด้ครับเพิ่นปูนา
ของหนูรอดเบิดเด้
ติมันบ่ทันฮอดหน้าหนาวซื่อหรือ เลี้ยงแต่โดนเอาติครับปู
บ่ถ้าปูถ้าเฮาไปเก็บตอนน้ำหลากน่ะขามันสิหล่นจ้ะ
โอ้ขามันหล่น
แม่น
แต่ว่าคันสิเก็บเลี้ยงคือเจ้าเก็บเดือนใดซั่นครับบัดนี้
หนูก็เอายามนี้แหล้ว
โอ้ยามแลงๆเนี่ย
แม่น
นี่ครับเบิ่งเราต้องมาแกะไข่ออก
นี่หอย
โอ้หอย
ก็เอาเอาเลี้ยงแนวที่เฮาบ่ได้ซื้อบ่ต้องลงทุนหลายค่ะ
ครับ
การเกษตร
ประหยัดต้นทุนเนาะ
เอออันใดที่มันอยากให้เฮาได้เดี๋ยวมันสิรอดเอง
อืม
บ่ต้องเน้น
เนี่ยครับเห็นบ่
เฮาสิไปแล่นนำเขาบ่ไหวดอกเศรษฐ
หอยเชอรี่นี่มันไข่ตลอดเลยติหน้าแม่นบ่
ไข่ตลอดค่ะ
ปาดไข่เบิดปีพี่น้องครับ ไข่หนึ่งคันบ่ออกก็สิ
พวงหนึ่งก็ได้ต้องบักหลาย
เนาะ
แล้วมันก็กินง่าย
ครับนี่ ต่อไปครับผู้ใดสิเลี้ยงเป็นธุรกิจของเราเริ่มต้นซื่อๆเด้ครับนี่
ผัก มีหยังเศษอีหยังเอามาให้มันกินมันกินเบิดค่ะ
ครับมันกินง่ายครับเบิ่งรู้หัวครับเบิ่งเราไข่ อันนี้เป็นฟักไปแล้วหลายแล้วเนาะหน้านี่เนาะ
ฟักหลายเต็มเต็ม
เพราะนั่นมันกระโดดลงไปหาเกาะในใบไม้เห็นบ่ครับ
แม่นพอมันแตกแล้วมันก็สิหลุดลงข้างล่างค่ะ
แสดงว่าบ่อนี่บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำแม่นบ่ซั่นครับ
บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำบ่แต่สิง่ายมา
อ๋อเพราะว่าเปลี่ยนดุบ่ได้มันสิออกไปน้ำน้ำครับมันน้อยอยู่
มันสิออกมันต้องเราต้องเอาเนี้ย
โอ้นี่ครับ
รองไว้เป็นพิเศษเพราะว่ามันตัวน้อย
การเกษตรเราเห็นบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวก็อยู่บ่อหอย
เลี้ยงผิดเลี้ยงถูก
เดี๋ยวก็อยู่บ่อหอยเดี๋ยวก็อยู่บ่อปู นี่แหละครับเป็น
ปูก็บ่ยากค่ะปูเก็บหญ้าให้มันเลย
โอ้ปูก็กินหญ้าคือกัน
กินหญ้ากินข้าวเหนียวแน่
อืม กินข้าวเหนียวกิน
เอามันอยู่น้ำทงน้ำมันกินหยังค่ะมันบ่ได้มีผู้ใดไปป้อนมันยังยังเลย
ครับ โอ้มันก็ยังรอดได้
แม่นจ้ะเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เนี่ยครับเห็นบ่ครับนี่ การเปลี่ยนน้ำเราก็เป็นซี่แหละครับแล้วปูอยู่ใส่หน้าพับไปเบิ่งปูเนี่ยครับบัดนี้
ปูอยู่รอบนั่นค่ะ
โอ้ไปไปเบิ่งปูสันพี่น้องบัดนี้ ขอรบกวนเวลาเราไปพาไปเบิ่งปูก่อนครับ นี่ครับสวนเราอลังการนี่หลีเด้พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการอยู่กระทบแรง
ใน ในเนื้อที่เก้าไร่เต็มครับ เขาก็ขยันมาหดน้ำซุมือซุมือครับปัว โอ้ยบาหมักม่วงกับมีพี่น้องไอ้เบิ่งกล้วย นี่แหละครับป่านนี้ก็มาเบิ่ง บางหันเบิ่งคลิปเป็นสวนเราแล้วเด้อพี่น้องคลิปแรกผู้ใดพลาดคลิปแรกก็กลับไปเบิ่งใหม่เด้อครับนี่ ผู้ใดอยากรู้ว่าสวนเราปลูกหยังไปเบิ่งคลิปแรกครับ คลิปนี้ให้มาเบิ่งหอยเชอรี่กับปูนาครับ ปูนาแบบบ่แม่นพันธุ์พระเทพเลยครับ ปูนาบ้านเฮาแท้ๆเลยครับนี่
ปูนาอีหลีอีหลอจ้ะ
ปูนาแท้เก็บจากนาตรงๆเลยบ่นะ
บ่ตายจ้ะบ่ตายบ่ตายบ่มีตายจ้ะ
โอ้เหนียว บ่ตายจักโตเลยบ่ครับ
เอาเลียนแบบธรรมชาติ บ่ค่ะตั้งแต่เอามาบ่ทันได้ตาย
อืม
เอาไว้จั่งซี้ว่าแต่เอาเอาแนวให้มันอย่าอย่าให้มันเห็นกัน
เลี้ยง ครับ ครับเอา
ถ้าปูเห็นกันมันสิหนีบมันมีเขียดนำค่ะ
มีเขียดพร้อม
อืม เนี่ย
มีปูกับเขียดบ่กินกันติครับ
ปู บ่
อ่า
หลายจ้ะปูปูอยู่นี่หลายหนูก็เฮ็ดให้มันอยู่ตาม
แต่ว่าท่านท่านเห็นมันออกแม่แพร่ลูกบ่ครับเลี้ยงแต่โดนแล้วติเนี่ย
แต่ ตอน ตัวแม่หนูหนูสิคัดออก
โอ้อันนี้เป็นลูกมันติซั่น
อันนี้อันนี้รวมๆไว้ก่อนเพราะว่าบ่เฮ็ดบ่แล้วจ้ะ
ครับ
บ่เอาเอาอิฐมาแล้วบ่ทันได้ก่ออิฐ
ครับ
อันนี้ก็เลยเอาไว้จั่งซี้ก่อน
โอ้ก็ เอามาลงไว้ของก็เริ่มเลี้ยงติซั่นครับนี่
ปูหัวแต่เริ่มเลี้ยงคือกันค่ะเลี้ยง
ครับ ปลา
ลุ้นหอยอีก
ปูนี่มันกินอิหยังครับปูนาแท้ๆนี่
ปูนาแท้ๆมันก็กินหญ้ากินหยัง
โอ้กินหญ้า
กินข้าวเหนียวเราเอาข้าวเหนียวมาวางไว้
ครับ
มันก็กินค่ะ
มันก็ขึ้นมากินเลย
แม่น
เบิ่งเรามีกำบังให้มันเบิดเด้พี่น้องครับพวก
มันบ่ให้มันเห็นกันบ่ซั้นมันมัน
อืม
มันสิหนีบกันค่ะ
ครับอ๋อมันสิบ่อยมันเห็นกัน มันอยู่บ่อเดียวกันมันสิบ่เห็นกันจากมืออยู่รู้น่ะ
เห็นอยู่ แต่ว่าหนูเอาอิฐมาแล้วแต่บ่ทันได้ก่อ
โอ้พันได้กอ
สิแยก จ้ะ
กำลังว่าสิแยกแล้ว
สิแยกตัวผู้ตัวแม่เป็นลอกเป็นลอกไว้
โอ้บ่อยู่นำกัน
แม่นค่ะ
นี่ครับนี่เป็นเราเป็นทดสอบซื่อๆวันเถาะ
อันนี้คือเอาไว้ซื่อๆบ่ทันได้
ครับ เอาไว้ซื่อๆบ่ทันได้ลงตัวปานใด
บ่ทันได้ลงโต ปานใด เพราะว่าอิฐมาแล้วฝนตกเข้าสวนบ่ได้
ครับ โอ้ ผมก็เริ่มเฮ็ดเนาะหน้าเนาะ
ทางเข้าสวนซื้ออิฐอิฐอยู่บ้าน
โอ้ พันก็ไปเก็บมาจากทุ่งนาอีหลีนี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เอาแบบ
อืม
ธรรมชาติธรรมชาติเลย
เลี้ยงได้โดนแล้วติหน้านี่
ปูนี่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนก็กว่า
ค่ะ
เพิ่งเริ่มคือกันเนาะครับแต่ว่าบ่ทันตายจากตัวมันบ่
บ่จ้ะ
รอดเบิดเห็นบ่ครับปูนาพี่น้อง
รอดเบิด มันสิอยู่ใต้นี่ส่วนมากมันสิอยู่ใต้นี่
ปูนาเด้ครับบ่แม่นปูสายพันธุ์ใหม่เลยครับนี่เบิ่ง
สิอยู่ใต้นี่
หัวเราก็จะเอาไว้น้ำทอน้ำอีหยัง
มันอยู่ในนี่ส่วนมากสิอยู่ในนี่
โอ้หัวครับ
หลายจ้ะปูปูหลาย
ครับ
ปูในนี่หลาย
เอาหน้าอย่าไปรบกวนมันหลายเดี๋ยวมันสิกัดกันของเจ้าเดี๋ยวเจ้าไปกวนมัน
มันสิกัด
นี่ครับเป็นคลิปที่สองของเราเป็นเลี้ยงปูเลี้ยงหอย
เอาแบบธรรมชาติ
เอาผู้ใดสนใจอยากเบิ่งแบบธรรมชาติหอยธรรมชาติเราเลี้ยงมานี่มันไข่น้ำเราเลยครับหอยเชอรี่พี่น้อง
เนี่ย อย่าให้เป็นภาระเจ้าของเฮ็ดงาน
โอ้ ครับ เลี้ยงง่ายๆกินง่ายๆตามเก็บผักในสวนเราไหมครับมาเฮ็ดเนี่ยมันกินไหมพี่น้อง
แม่น ค่ะ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักคลิปสองนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ